สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็จะพามาดูวัวค่ะพี่น้อง ดูวัวเจ๊ตุ่ม วัวเจ๊ตุ่มหน้าแล้งจะอ้วนมากเป็นพิเศษเลยนะคะพี่น้อง <laughs> ไล่วัวเข้าคอกตอนเย็นค่ะพี่น้อง ไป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  ไล่วัวเข้าคอกค่ะ ไป ทองคูณอ้วนมากดูพี่น้อง ไป มันก็ไฟเดย์นะคะ ทองคูณไป หมูไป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 คอกแล้วคำละคอกเร็ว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  นี่ไฟเดย์ค่ะ ไปไปไปค่ำแล้วก็คอกเร็วเร็วเร็วคอกเร็ว แม่หมู ไปไป วัวเข้าคอกกันนะคะ ไปเร็ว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 ไป ไปเร็ว ไป ไปทองคูณไปเร็ว ไปเร็วหมูไปเร็ว ไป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  วัวเข้าคอกกันนะคะค่ำแล้วก็เอาวัวเข้าคอก ไปแล้วทองคูณไปแล้วนำจ่าฝูงไปแล้ว อ้วนตุ้ยนุ้ยไปแล้ว นางเดิน นี่ก็สระปลานะคะ วัวเข้าคอกค่ะพี่น้อง พาชมทุ่งนายามเย็น ยามเย็นหน้านี้นะคะ ชมทุ่งค่ะ วัวเจ๊ตุ่มไปแล้วโน่น นี่สระปลานะคะ นี่กระท่อม กระท่อมหลังน้อยๆ พาชมบรรยากาศยามเย็นค่ะ กระท่อมหลังน้อยๆนะคะ โน่นไปโน่นแล้ว นางไปโน่นแล้ววัวเจ๊ตุ่มไปโน่นแล้วครับพี่น้อง ไปค่ำแล้วก็คอกเลยไป ชมบรรยากาศยามเย็นนะคะพี่น้อง ตุ่มเอาวัวเข้าคอกแล้ว ชมนะคะ ทุ่งนายามเย็นอันนี้ยังไม่ได้อัดฟางนะคะ เดี๋ยวจะได้มาอัด ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมายขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงค่ะคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองนะคะ เงินไหลกองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่านนะคะเฮงๆรวยๆปังๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ